สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการทำ SEO นะครับ แต่เป็นเบื้องต้นสำหรับผู้ที่เริ่มทำ SEO หรือกำลังมีเว็บไซต์ และอยากที่จะเอาเว็บไซต์ของคุณเนี่ยไปแสดงอยู่บน Google แบบธรรมชาตินะครับ มัน SEO เป็นเรื่องเทคนิคหน่อย แต่ผมจะมาเล่าให้มันง่ายๆ กระชับให้คุณเห็นภาพใหญ่ก่อน เสร็จแล้วถ้าคุณสนใจจริงๆ อาจจะไปหาข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมนะครับ แต่ในวิดีโอตัวนี้ผมจะแนะนำเครื่องมือที่จะช่วยทำ SEO แล้วก็บอกหลักการเบื้องต้นด้วย แล้วอาจจะเปิดเว็บไซต์ผมให้คุณดูว่าที่ผมทำ SEO เป็นอย่างไรนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ SEO เริ่มก่อนเลย มันมาจากคำว่า Search Engine Optimization Search Engine ก็คือให้ติดใน Search Engine เราพูดว่าเป็น Google เลยละกัน เพราะคนส่วนใหญ่ใช้ Google Optimization ก็คือทำให้มันดีที่สุด หรือจะพูดให้มันรวมๆก็คือการทำเว็บไซต์ให้ Google ชอบตามอัลกอริทึม เพราะเวลา Google จะเอาเว็บไซต์ใครเป็นติดอันดับบนๆเนี่ย จริงๆเขาจะมีวิธีคิดของเขามีอัลกอริทึมหรือข้อกำหนด คนที่ทำ SEO ก็ต้องพอเข้าใจว่า Google เขามีข้อกำหนดอะไรบ้าง สำหรับคุณคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นคนทำเป็นการตลาดออนไลน์เบื้องต้นทั่วไปไม่ต้องกังวลครับ ก็ฟังผมในวิดีโอตัวนี้แล้วอาจจะนำไปปรับใช้นะครับ มันเริ่มกันเลยก่อนละกันเพื่อให้วิดีโอมันไม่ยาวเกินไปนะครับ ดูที่หน้าจอเลยครับ การทำ SEO เนี่ยผมแบ่งออกมาให้มีอยู่ สี่ ส่วนแล้วกัน แล้วแต่ว่าจะเป็นทฤษฎีของใครนะครับ นี่ผมแบ่งออกมาให้เป็น สี่ ส่วน มาดูในหน้าจอก่อนนะครับ ส่วนแรกผมเรียกว่า Content Strategy การสร้างเนื้อหาที่มีคุณค่าตรงกับความต้องการของลูกค้า ก็ประมาณว่าคุณต้องวางแผนก่อน เวลาคุณจะทำ SEO คุณต้องวางแผนก่อนว่าเออคุณต้องทำเพื่ออะไร ส่วนใหญ่เราก็ต้องการทำเพื่อให้เว็บไซต์ติดอยู่บนแรกๆ แต่ถ้ามันลึกลงไปนั้นกว่านั้นก็อาจจะลองคิดดูว่าติดเพื่ออะไรก่อน ติดเพื่อต้องการยอดขาย ติดเพื่อจะทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น คุณเป็นสินค้าใหม่ธุรกิจใหม่เป็นเว็บไซต์ใหม่ใหญ่คนเห็นเรามากขึ้น ยังไม่ถึงก็ต้องมีคนที่เข้ามาไม่ถึงก็ต้องเป็นลูกค้าเราตรงเป๊ะหรอก แต่อย่างน้อยขอให้มีจำนวน volume มากขึ้นเห็นไหมความแตกต่างจะเริ่มมีแล้ว งั้นเรามาคิดก่อนว่า คุณจะติดไปเพื่ออะไร แล้วมันจะได้ต่อยอดต่อว่ามันต้องเป็น keyword อะไรที่ควรจะให้ตอบโจทย์นั้น คุณก็อาจจะต้องไปทำกิจกรรมไส้ในของ Content Strategy เพิ่มเติม มันจะรวมไปถึงบทความ คุณต้องวางแผนต่ออีกว่าจะมีสักกี่บทความในในอาทิตย์ในต่อเดือนอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าผมแนะนำมาในในแต่ละอาทิตย์มันก็ต้องควรมีอย่างน้อย สองสาม บทความนะครับ และนอกจากบทความแล้วเนี่ยมันต้องมีรูปภาพมีวิดีโอไหม มีอินโฟกราฟิกส์ไหม นี่เป็นรายละเอียดของ Content Strategy เดี๋ยวผมค่อยลงลึกทีละตัวนะครับ นี่ผม intro ให้เห็นก่อน งั้นการที่จะทำ SEO เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยครับ ลองคิดลองวางแผนลองหาข้อมูลก่อนนะครับ ผมรวมๆเรียกว่าเป็นการวางกลยุทธ์ของการทำ SEO แล้วกัน พอเราลงมือทำจะเริ่มทำจริงๆ พอเรามีกลยุทธ์แล้วเนี่ยก็จะมี สาม อย่างใหญ่ๆ ที่คุณต้องทำ หนึ่ง เรียกว่า on page SEO การปรับแต่งเว็บไซต์ภายในเว็บไซต์เอง เพราะงั้นคุณ ถ้ามาฟังวิดีโอตัวนี้คุณพอเห็นภาพแล้วแหละว่าเราต้องมีการเขียนบทความบนเว็บไซต์ไอ้นั่นแหละคือ on page SEO เราก็ต้องมีเทคนิคว่าเออเวลาเขียนคนเขียนเป็นอย่างไร แล้วควรจะลิงก์เรื่องยังไงเนี่ยอยู่ในตัวนี้นะครับเอาเบื้องต้นถ้าคุณยังไม่พอยังไม่ค่อยมีพื้นฐานนะถ้าคุณนึกย้อนกลับไปตอนเรียนหนังสือตอนเป็นนักเรียนเนี่ยเขียนเรียงความส่งอาจารย์นี่แหละครับในเรียงความที่ดีก็ต้องมีคำนำแล้วก็มีเนื้อหาหลักแล้วก็บทสรุปผมคิดว่าการเขียน SEO ก็ประมาณนั้นเลยคุณต้องเขียนให้ให้ผู้อ่านเข้าใจแล้วก็ให้ให้เนื้อหาอย่าเยินเยอะมีคุณค่าสำหรับเขาพอเราได้อย่างนี้แล้วมันจะมีเทคนิคของมันเช่นในบทความนี้แบ่งเป็นสามส่วนแต่ keyword ที่เราต้องการเราอาจจะเน้นมากขึ้นก็มีวิธีเน้นทำให้มันเป็นหัวข้อใหญ่ทำให้มันเป็นตัวหนาหรืออาจจะต้องมีตัวอื่นมาลิงก์เสริมเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ให้คุณเห็นภาพก่อนงั้นคุณก็ต้องทำ on page SEO ไปเรื่อยๆในกลยุทธ์ SEO ผมคิดว่าเป็นการตลาดออนไลน์ระยะยาวนะครับคุณไม่สามารถคาดหวังว่าทำวันนี้ติดพรุ่งนี้นะครับอย่างนั้นต้องไปซื้อโฆษณา Google Ads แทนถ้าคุณทำตัวเนี้ยคุณวางแผนไว้เลยหกเดือนถึงสิบสองเดือนโดยเฉพาะ keyword ที่มีการแข่งขันสูงนะครับให้ให้คุณเห็นภาพอย่างนี้ On page SEO ทำไปเรื่อยๆพอทำไปได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเริ่มมีบทความระดับหนึ่งเริ่มมี traffic เข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งอันดับต่อไปที่คุณทำคือ off page SEO ตัวนี้คือการสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่อัลกอริทึมของ Google เขาจะคิดด้วยว่าจะเอาเว็บไซต์ไหนไปติดเขาไม่ใช่เอาดูว่าเว็บไซต์นี้มีบทความเกี่ยวข้องกับ keyword ที่คนพิมพ์เข้ามาแล้วจะเอาไปติดนะครับเขาดูด้วยว่าเว็บไซต์นี้มีความน่าเชื่อถือไหมวิธีที่เขาจะดูความน่าเชื่อถือวิธีหลักๆก็คือเขาดูก่อนว่ามีเว็บไซต์ไหนบ้างที่อ้างถึงเว็บไซต์ยกตัวอย่างเช่นเว็บไซต์ผมอนันต์ SME Jump เนี่ยมีเว็บไซต์ไหนอ้างถึงเว็บไซต์ของ SME Jump มั่งสมมติว่ามีเว็บไซต์ไทยรัฐพูดถึงเว็บไซต์ SME Jump ว่าโอ้ SME Jump นะเป็นเอเจนซี่การตลาดออนไลน์ Premier Google Partner นะแล้วก็ติดใส่ลิงก์ SME Jump เลยชี้เข้ามาเลยคนพอ Google ส่งบอทไปดูโอ้มีคนพูดถึงเว็บไซต์ SME Jump ที่ไทยรัฐเนี่ยไทยรัฐเป็นเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือระดับประเทศเพราะฉะนั้นดูเหมือนว่าเว็บไซต์อนันต์ SME Jump ก็น่าเชื่อถือเหมือนกันนึกภาพออกไหมครับเนี่ยคือ off page SEO ซึ่งถ้ามีเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือหลายๆเว็บไซต์ชี้มาหาเราเยอะๆเนี่ยก็โอกาสที่จะส่งเสริมให้เราติด SEO ก็มีมากขึ้นเป็นรากฐานที่แข็งแรงเลยเขาก็จะมีวิธีการไปไปทำ off page SEO หรือบางบริษัทเขาเปิดบริการให้ทำ off page SEO ด้วยแต่ให้คุณเห็นก่อนว่าขั้นตอนมันจะเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่คุณต้องทำเขาเรียก technical SEO technical SEO ก็ตามชื่อเลยครับอะไรที่มันเทคนิคหน่อยฟังยากๆหน่อยถ้าคนคุณไม่ค่อยมีพื้นฐานด้านด้านเว็บไซต์นะครับก็เริ่มปรับปรุงเว็บไซต์ให้เร็วขึ้นเริ่มต้องมี เอส เอส แอล ทำไงให้มันน่าเชื่อถือเริ่มต้องทำให้เว็บไซต์เป็น mobile friendly อย่างเงี้ยต้องต้องมีเหตุผลที่ผมมาเล่าให้คุณฟังแม้กระทั่งมันอาจจะฟังยากนิดนึงก็ผม เดาว่าอาจจะมี ผู้เจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี บางท่านกำลังวางแผนที่จะซื้อเว็บไซต์ จ้างคนทำเว็บไซต์กำลังเลือกบริษัททำเว็บไซต์เนี่ย คุณอาจจะได้ฟังผมตอนนี้แล้วก็เอาข้อมูลเหล่านี้ไปเป็นหนึ่งในปัจจัยที่คุณคุณจะเลือกเขาด้วยว่าเขาทำเว็บไซต์ต้อง support SEO นะทำเว็บไซต์ต้องต้องวาง host ที่มันเร็วๆหน่อยนะ เพราะมันมันเป็นปัจจัยหนึ่งของ SEO ต้องมีไอ้ความปลอดภัยปลอดภัยที่อนันต์ว่า เอส เอส แอล ด้วย นึกภาพออกไหมครับ เพราะผมจากประสบการณ์ผมเนี่ยมีหลายครั้งที่เจ้าของธุรกิจเนี่ยผมทำงานด้วยเนี่ยพอจะเริ่มทำ SEO แล้วเว็บไซต์เขามันไม่ support เลย ปรับแต่งยากมาก หรือบางครั้งต้องไปทำเว็บไซต์ใหม่เลย มันทำทั้งเสียเวลา แล้วก็เสียเสียเงินด้วยเสียสิ่งที่เคยลงแรงไป เพราะงั้นถ้าเผอิญเผอิญคุณได้มาฟังผม แล้วกำลังมีวางแผนทำเว็บไซต์กำลังเลือกคนทำเว็บไซต์เลือก hosting ก็ลองดูปัจจัยเหล่านี้ด้วยนะครับ เพราะว่าในระยะยาวผมว่าคุณหนีไม่พ้นต้องใช้ SEO นะครับงั้นก็นี่เป็น สี่ ขั้น ในการทำ SEO คราวนี้ไปดูแต่ละอัน เริ่มแรกก่อนคือการวางแผน Content Strategy นะครับก็ผมก็ ออกมาอีก สี่ อย่าง หนึ่งกำหนดเป้าหมายและกลุ่มเป้าหมายก็อย่างที่ผมว่าว่าทำ SEO เนี่ยคุณจะมีเป้าหมายอะไร แน่นอนติดอันดับบนๆติดไปเพื่ออะไรต่อ ถ้าเพื่อยอดขายคุณก็ต้องไปดูว่า keyword ที่คุณต้องติดคืออะไร ต้องเป็น keyword ที่ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่จะซื้อ search หาเราจะได้ทำการบ้านแบบนั้น แต่ถ้าติดเพื่อต้องการสร้างตัวตนให้ traffic เยอะๆ keyword อาจจะกว้างหน่อย งั้นการบ้านเขาจะต่างกันนะครับ เสร็จแล้วก็มาวางแผน พอได้ keyword เรียบร้อยก็ต้องมาวางแผนเนื้อหาว่าเออ เราจะทำเองไหมมีทีมงานทำไหม เป็นไปได้ไหมทำให้มันเยอะหน่อย อาทิตย์หนึ่งมีสัก สามสี่ บทความ แล้วแต่ละบทความเนี่ยมันต้องมีเนื้อหาอะไรบ้าง ก็ต้องอาจจะทำวางเป็นปฏิทินที่เขาวางแผนกันเป็นปฏิทินนะครับ คล้ายๆกับตอนที่คุณโพสต์ Facebook ก็เราจะมีวางแผนเป็นเดือนเลยเป็นอาทิตย์แต่ละอาทิตย์ทำอะไรธีมประมาณไหน เสร็จแล้วคุณก็ลงมือเขียนบทความ นะครับในการลงมือเขียนบทความนี้มันก็ไม่ได้มีแค่เนื้อหาบทความที่เป็น text อย่างเดียว มันอาจจะมีรูปภาพมีวิดีโอมีอินโฟกราฟิกส์ไอ้สิ่งเหล่านี้คุณต้องรู้ก่อนตั้งแต่วางแผนละ แล้วก็พอขึ้นเว็บไซต์ได้ก็เอาไปโปรโมท บางครั้งอาจจะต้องซื้อ ad หน่อยนึง หรืออาจจะไปโปรโมไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อให้ดึง traffic ให้เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับผมเลยเขียนว่าโปรโมทแล้วก็เผยแพร่เนื้อหา มันอาจจะไม่ใช่เว็บไซต์คุณเว็บไซต์เดียวละ ถ้าคุณมีโซเชียลมีเดียอื่นๆ อาจจะเอาตัวนี้ไปนำเสนอด้วย และสุดท้ายเลย เป็นสิ่งสำคัญที่ในการวางแผนต้องทำเสมอคือการวัดผลแล้วก็ปรับปรุง นะครับเพราะเช่นเราบอกว่าเออเราเราเป้าหมายเราทำ SEO เพื่อต้องการให้คนเห็นเราเยอะๆ มี traffic เข้ามาเยอะๆ เราก็วัดต่อเลย จากปกติเดือนหนึ่งมีคนเข้ามาในเว็บไซต์เรา สองพัน คน พอหลังจากทำแล้วไป สาม เดือนมันเพิ่มขึ้นสักกี่คนเป็น สี่พัน คนเป็น ห้าพัน คนเราก็จะได้เห็นว่าเรามีความก้าวหน้าขนาดไหนนะครับ นี่เห็นภาพรวมนะครับว่าเริ่มจากการวางแผน พอวางแผนเสร็จเนี่ยก็ลงมือทำก็เรียก on page SEO เป็นสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็ทำเว็บไซต์ของคุณให้ดีก่อน อย่าเพิ่งต้องไปยุ่งกับใครหรือต้องไปปรับอะไรเลยทำเว็บไซต์ของคุณให้ดีก่อน ใน on page SEO เนี่ยก็เริ่มจากการวิเคราะห์คีย์เวิร์ด จากการวางแผนคุณก็มาหาคีย์เวิร์ดว่าเออควรจะใช้คีย์เวิร์ดแบบไหนเป็นไปได้ ควรเป็นคีย์เวิร์ดที่มันใกล้กับสิ่งที่คุณต้องการใกล้กับธุรกิจของคุณแล้วขอขอให้มี volume search เยอะๆหน่อยนะครับวิธีทำก็มีเครื่องมือหลายตัวที่จะดูเรื่องคีย์เวิร์ดถ้าเอาเครื่องมือฟรีเนี่ยก็มีเครื่องมือของ Google เนี่ยแหละครับถ้าคุณมีบัญชี Google Ads อยู่แล้วเนี่ยถ้าคุณเข้ามาในในบัญชี Google Ads ของคุณในเครื่องมือ แล้วก็ไปที่วางแผนเนี่ยในนี้มันก็จะมี Keyword Planner คุณสามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ในการดูคีย์เวิร์ดที่คุณต้องการได้ว่ามันมี volume search มากน้อยขนาดไหน เช่นผมพิมพ์คำว่าการตลาดออนไลน์เอาธุรกิจผมก่อนแล้วกันนะฮะเอาแบบคร่าวๆนะครับให้ให้คุณเห็น เขาก็จะโชว์มาว่าในคำเนี้ยการตลาดออนไลน์มี volume search เยอะน้อยขนาดไหน แล้วก็มีคำอื่นๆที่เกี่ยวข้องไปดูที่คำไหนเยอะๆ แล้วมันตรงกับเรา เราอาจจะใช้คำนั้น แล้วก็มีเครื่องมืออื่นๆอีกนะ มี Uber Suggest มีหลายเครื่องมือบางเครื่องมือเสียเงิน บางเครื่องมือไม่เสียสตังค์ ถ้าคุณมองหาอะไรไม่เสียสตังค์ก็ Google Planner อ่า Keyword Planner ก็เป็นตัวที่พอใช้ได้ แต่มันไม่ไม่ได้เป็น SEO ตรงๆขนาดนั้น แต่ถ้าจะเสียเงินก็มีหลายตัวคุณอาจจะไปศึกษาเพิ่มเติม แต่ผมยกให้คุณเห็นเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอคุณเสร็จแล้วพอคุณได้คีย์เวิร์ดคุณก็สร้างเนื้อหา ก็เขียนบทความนี่แหละครับเอาแบบที่ผมเล่าให้คุณฟังเขียนเหมือนเรียงความส่งครูเนี่ยนะมี introduction มีเนื้อหาหลักแล้วก็มีสรุป แล้วในเนื้อหาหลักเราก็เน้นคีย์เวิร์ดของเรา มันก็จะมีแท็กติกในการเน้นคีย์เวิร์ดประมาณแบบนี้นะครับ นี่เป็นเริ่มเชิงเทคนิคหน่อยก็ต้องมีการคุณต้องไปเรียนรู้ใส่ title tag meta description คืออะไรนะครับ ถ้าจะให้ผมคำเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ผมมีบทความตัวหนึ่งชื่อทำไม Google Ads ไม่ได้ผล ถ้าคุณ search คำนี้ในใน Google เนี่ยก็จะเห็นเว็บไซต์ขึ้นมาอันดับบนๆเนี่ยเว็บไซต์คืออันนี้เห็นไหมครับ สิ่งที่ที่จะทำให้มันติด SEO ตะกี้ที่บอกว่าเป็น title เป็น meta tag คือคำแถวๆนี้ครับ ถ้าคุณอยู่บนแท็บของ Chrome เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันก็คือคีย์เวิร์ดที่ผมต้องการทำไม Google Ads ไม่ได้ผลเห็นไหมครับ ผมตั้งใจเอาคำนี้ไปใส่ ผมไม่ได้ใส่ชื่อบริษัทฮะ ถ้าเป็นเว็บไซต์ที่ไม่ SEO ส่วนใหญ่จะเป็นชื่อบริษัท เสร็จแล้วผมก็จะมาเล่นตรงแถวๆนี้ด้วย description อะไรแถวๆนี้ด้วย มีว่าทำไมมันไม่ได้ผล แล้วคำตัวนี้จริง ๆ เราใส่ได้ เราสามารถจะใส่ในเว็บไซต์ได้เพื่อให้มันโชว์อะไรในหน้า Google Search เห็นไหมครับ แค่ทำให้คุณเห็นไอเดียมันมีหลายตำแหน่ง แต่ทำให้คุณเห็นไอเดียเป็นแบบนี้ แล้วพอเข้ามาเวลาผมเขียนบทความ ผมมีวิดีโอเกี่ยวกับบทความนี้ด้วยไอคีย์เวิร์ดคำนี้ไอ Google Ads ไม่ได้ผล เสร็จแล้วผมก็จะมีไฮไลท์ของมันเห็นไหมครับคำที่สำคัญเพื่อจะบอก Google ว่าบทความนี้คืออะไรเห็นไหมครับ ผมเอามาไว้ตรงนี้ด้วย ผมมี internal link ไปด้วยไปที่ Google Ads เลย ผมมี internal links ด้วยนะครับ ให้คุณมันลึกกว่านี้เดี๋ยวมันจะงงนะครับ แต่อย่างน้อยให้คุณเห็นก่อนมันก็เขียนบทความธรรมดา แต่ในบางตำแหน่งของบทความเราจะมีพลิกนิดหน่อย เพื่อที่จะเรารู้ว่าอัลกอริทึมเขากำลังมองอะไรอยู่ เช่นการสร้าง internal links นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งอย่างที่ผมโชว์ตะกี้นี้ บางบทผมอยากให้ติดคำนี้ด้วย รับทำ Google Ads ผมบอกคุณก่อน ถ้าผมไป search คำนี้ในใน Google เนี่ย รับทำ Google Ads ผมก็หวังว่าจะติดเพราะ key เนี่ยเป็น key สำคัญเพื่อให้ลูกค้าเข้ามาหาผม ก็อันนี้เห็นไหมฮะรับทำ Google Ads เห็นไหมครับ มันอยู่อันนี้ แต่วิธีที่ที่ผมจะติดคือผมเขียนบทความเป็นร้อยบทความเลย และแต่ละบทความผมชี้มาที่รับทำ Google Ads คือคือหน้าตะกี้เนี่ย ทำให้ Google ส่งสัญญาณบอก Google ก่อนว่าว่าหน้านี้นะคือรับทำ Google Ads คือหน้าหน้าที่อยู่บนบนบน Google ตัวนี้นะครับ ถ้าคลิกไปนะฮะก็เป็นหน้านั้นร้อยบทความผมชี้มาหน้านี้หมดเลย เพื่อจะส่งสัญญาณบอก Google ว่าหน้านี้คือรับทำ Google Ads นะ ถ้าคีย์คำนี้ขอให้หน้าเราขึ้น สิ่งนี้เรียกว่า internal internal links งั้นผมก็จะมี internal link หลายตัวเลยในบทความเห็นไหมครับ internal links งั้นถ้าเราเราทำให้ดีเนี่ยในในแผนที่บทความเราเต็มไปหมดในเว็บไซต์เรามันจะลิงก์ไปลิงก์มาแต่ละอันจะส่งเสริมซึ่งกันแล้วกัน ตามแต่เราวางแผนว่าเราอยากจะได้keyword คำไหน นะครับ แล้วก็มีเรื่องการปรับปรุงให้เว็บไซต์มันเร็ว อันนี้ก็เป็น key สำคัญในการติดเหมือนกัน คุณอาจจะมีเครื่องมือเพิ่มเติม หรือก็ต้อง concern เรื่องการวางภาพลงไป ภาพก็ควรจะคมชัด แต่ต้องตามมาด้วยไฟล์ต้องไม่ใหญ่ด้วย ต้องไปหาเครื่องมือที่จะบีบอัดไฟล์ หรือมีเทคโนโลยีเทคนิคสมัยใหม่ที่จะทำให้ไฟล์มันเล็กๆ เพื่อทำให้เว็บไซต์มันแสดงได้เร็วขึ้น นี่คือ on page SEO ไปต่อนะครับ ตัวต่อไปคือ off page SEO พอเราทำบทความได้ระดับหนึ่งห้าสิบ บทความร้อยบทความนะ คราวนี้เราจะไปต่อแล้ว เพราะเรารู้ว่าอัลกอริทึมของ Google เนี่ยไม่ได้ดูแค่บทความในเว็บไซต์เราอย่างเดียว ดูความน่าเชื่อถือด้วยอย่างที่ผมว่า นะครับ งั้นก็เราก็ต้องมาวางแผนแชร์เว็บไซต์ของเรา ถ้าเรามี Facebook มี TikTok มีหลายแพลตฟอร์มที่เป็นโซเชียลมีเดียเราก็เอาลิงก์โพสต์เนี่ยไปวางไว้ด้วย เขียนบทความที่ Facebook แต่เข้าไปใน เขียนบทความที่เว็บไซต์ เข้าไปใน Facebook เราก็มีโพสต์เราอยู่หวังว่ามันจะ มันจะมันจะส่งเสริมซึ่งกันและกัน อยากจะให้มีลิงก์เข้ามาจากทางนอกทางอื่นเข้าเว็บไซต์เราเยอะๆ อย่างเงี้ยเราต้องวางแผน นะครับ มีการสร้าง backlink ก็อย่างที่ผมว่าไปขอพันธมิตรถ้าคุณมีนะครับ สมมติเราโชคดีมีพันธมิตรเป็นเป็นไทยรัฐเป็นเว็บไซต์ใหญ่ ๆ ก็ไปขอเขาให้เขาเขียนบทความลิงก์มาหาเรายิ่งมีพันธมิตรที่มีคุณภาพเยอะๆ โอกาสที่จะทำให้ off page SEO มีผลก็ดีขึ้น ถ้าคุณไม่มีพันธมิตรเลย บางครั้งเราก็อาจจะต้องลองไปดูบริการมีบางบริษัทเขาก็ขายบริการทำ backlinks นะครับ แต่ขอต้องไปไปเช็คดูให้ดีว่า backlinks ของเขามีคุณภาพ ปริมาณไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นประเด็นสำหรับผม ผมเน้นคุณภาพก่อน ถ้าเขาบอกว่าโอ้โห backlinks ผมให้คุณ ห้าร้อย backlinks ราคาไม่แพงพันบาท ผมไม่ไม่ชอบอะไรแบบนั้น ผมชอบ backlink ที่พอมีคุณภาพ แพงหน่อยก็ยังดีนะครับ แต่ให้เห็นคอนเซปต์ก่อนว่ามันทำยังไง ใช้อินฟลูเอนเซอร์ก็ได้อินฟลูเอนเซอร์ถ้าคุณพอรู้จักทางแบบเสียเงินและไม่เสียเงินนะฮะเขามีเว็บไซต์ด้วยยิ่งดีใหญ่เลยเราก็ขอให้เขาลองเขียนบทความใส่เข้าไปให้เรา หรืออาจจะแลกกันก็ได้ เราเขียนของเขาเขาเขียนของเราก็ได้นะครับ Local SEO ตัวนี้ก็โอเค จะพูดให้มันง่ายก็คือ Google Map ก็ได้ ใน Google Map คุณแปะลิงก์ของคุณเข้าไปด้วย เพราะเป็น Google Map ของเราอยู่แล้ว แล้วให้คนรีวิวอาจจะกดลิงก์นู่นลิงก์นี่ด้วย ตัวนี้นอกจากจะมีผลในเรื่อง SEO แล้วในไม่ต้องอนาคตนี่แหละฮะ เอ ไอ ดึงข้อมูลไปยกตัวอย่างเช่น ChatGPT เขาก็ดูเลยอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วดูไปถึง local SEO ดูการรีวิวของคนด้วย ไม่ใช่ดูแค่ SEO อย่างเดียว ถ้าคุณเคยได้ยินคำว่า GEO นะครับ เดี๋ยวนี้เข้ามาใหม่ละ เป็นตัวการปรับให้เว็บไซต์ไปหรือข้อมูลในเว็บไซต์ไปติดใน generative เอ ไอ มันมีปัจจัยหลายปัจจัยมันยังไม่ไม่ไม่ได้ชัดเจน แต่อย่างน้อยทำให้คุณเห็นคอนเซปต์ก่อน นี่คือคอนเซปต์ของ off page SEO ไปต่อนะครับ พอคุณทำเสร็จแล้วเนี่ย จริง ๆ มันต้องทำเรื่อยๆ มันไม่มีคำว่าเสร็จ SEO ผมคิดว่ามันทำเรื่อยๆ ไม่มีวันไม่มีคำว่าเสร็จนะครับ แล้วก็มาอีก part หนึ่ง part นี้เป็นเทคนิคฟังยากหน่อยสำหรับคนไม่มีพื้นฐาน แต่อย่างน้อยให้คุณเห็นภาพก่อนว่า Google เขาไม่ได้ดูแค่คีย์เวิร์ดในเว็บไซต์เราอย่างเดียว เขาดูถึงสุขภาพเว็บไซต์เราด้วย เว็บไซต์คุณเร็วไหม เปิดมาแล้ว โอ้โห รอเป็น ยี่สิบ วินาทีกว่าจะขึ้นมา เร็วในความหมายผมนะ เอาแบบความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ เว็บไซต์กดจึ้งเนี่ยต้องขึ้นมาในมือถือนะ ห้า วินาที ไม่เกิน เจ็ด วินาที ท่านช้ากว่านี้ถือว่าช้านะครับ งั้นคุณอาจจะต้องไปปรับปรุง หรือถ้าคุณกำลังคุยกับคนทำเว็บไซต์ แล้วต้องให้เขาลองดูเรื่องพวกนี้ด้วยเขามีวิธีทำอย่างไรให้เว็บไซต์เราเร็ว อาจต้องวาง hosting ในประเทศไทยนะ ไม่วาง hosting ไกลๆ ไปสิงคโปร์หรือไปอเมริกาไม่เอาไม่เอาแบบนั้นนะ แล้วก็ถ้าลูกค้าคนส่วนใหญ่ของคุณเป็นเป็นลูกค้าไทยนะครับ แล้วก็มีการบีบอัดไฟล์ ถ้าเขาเรียกกันมีระบบ cache ถ้าเป็นเว็บไซต์ WordPress เนี่ยมันจะมี plug-in ที่จะให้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 มีเรื่องระบบ cache ระบบ cache ก็ประมาณว่ามี memory คนเข้าเว็บไซต์ smejump ครั้งแรกอาจจะนานหน่อย พอเข้าครั้งที่สองครั้งที่สามจะเร็วขึ้น เพราะเหมือนมันมันจำอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว ให้ให้คุณเห็นภาพนะครับ ต้องมีเครื่องมือเหล่านี้ในเว็บไซต์ เพื่อจะทำให้เว็บไซต์เรามีสุขภาพที่ดีสำหรับ Google เขามองมานะครับ Mobile Friendly นี่เป็น basic อยู่แล้ว ลูกค้าส่วนใหญ่เข้าจากมือถือแน่นอน งั้นคุณต้องดูว่ามือถือเข้ามาแล้วมันช้าไหมเวลามันโหลด โหลดไม่ช้าแล้วมันแสดงผลได้เต็มหน้าจอแสดงผลสวยไหมปุ่มต่างๆ มันไม่ชิดกันเกินไปใช้นิ้วกดสะดวกไหมเมนูต่างๆ ใช้นิ้วกดมันสะดวกไหมนั่นคือ Mobile Friendly ดูเรื่อง ยู อาร์ แอล ถ้าเป็นไปได้แม่ผมก็ไม่ได้ SEO จ๋านะผมชอบ ยู อาร์ แอล ในสไตล์ภาษาอังกฤษมากกว่าแบบนี้เรียกว่า ยู อาร์ แอล มีการจัดเรียง ยู อาร์ แอล ที่มันน่าชัดเจนแต่บางท่านเขาบอกว่า SEO จ๋าๆบางที ยู อาร์ แอล ตัวนี้เขาจะเอาเอาคำนี้เข้าไปเลยเนี่ย Google Ads ไม่ได้ผลเป็น ยู อาร์ แอล เลย ซึ่งพอมันแสดงมาบางทีมันอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องผมไม่ชอบ แต่ให้คุณเห็นก่อนมันคืออะไรแถวๆนี้ ซึ่งมันจะทำได้มันในเว็บไซต์คุณก็ต้องมีเครื่องมือบางอย่างให้มันทำได้ ถ้าคุณไปจ้างคนทำเว็บไซต์แล้วเครื่องมืออะไรแบบนี้มันมันเขาเริ่มมีปัญหาก็แสดงว่าทำ SEO ยากนะครับ ก็เป็นเรื่องนี้ เสร็จแล้วเนี่ยมีเรื่อง Sitemap แล้วก็เรื่อง robot dot text ฟังยากนิดหนึ่งนะ Sitemap ก็อารมณ์ประมาณว่าคุณมีแผนที่ส่งไปบอก Google เลยว่าในเว็บไซต์ของคุณเนี่ยประกอบไปด้วยหน้าอะไรบ้างมันลิงก์กันแบบไหน นี่เรียกว่า Sitemap เหมือนแผนที่ ซึ่งโอ้ยถ้าคุณจะมาทำด้วยมือคงยาก แต่สมัยใหม่เขามีเครื่องมือในการทำถ้าเว็บไซต์เช่น WordPress อย่างเงี้ยมันมีปลั๊กอินทำให้อัตโนมัติเลย งั้นเวลาคุณทำคุณไปจ้างคนทำเว็บไซต์อาจจะต้องคุยเขาเรื่องนี้เออมันมีอะไรแบบนี้ไหม มีการเปิดให้บอทเว็บบอท Google เข้ามาทุกๆวัน Google จะส่งเรียกว่าบอทแล้วกันนะ หรือแมงมุมเนี่ยไปใน network ของอินเทอร์เน็ต เขาชอบไปคุยหาข้อมูลใหม่ๆ เขาส่งบอทไปนะครับ ถ้าเราทำบทความบ่อยๆ บทไอ้บอทของ Google จะมาหาเว็บไซต์คุณบ่อยๆ ซึ่งมันดี แต่บางคนที่ทำเว็บไซต์บางทีเขาไม่concern เรื่องนี้ เขาเป็นห่วงว่าเว็บไซต์ของเขาจะไม่ปลอดภัยเขาบางทีเขาปิดบอทอะไรแบบนี้นะครับ มีนะครับลูกค้าผมปิดบอท Google ไม่เคย index index ไม่ได้เลยเนี่ยเรื่องพวกนี้ที่คุณต้องสนใจในเชิงลึกนะครับแต่ถ้าคนปกติคนทำเว็บไซต์จริงๆ เขาจะมีรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว แต่บางเคสที่ผมเจอมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเขาปิดบอทไว้เลยนะครับเรื่องนี้ฮะ เอส เอส แอล ก็คือความปลอดภัย สมัยใหม่เนี่ยการปลอดภัยของข้อมูลเขาจะเข้ารหัสไว้เบื้องต้น เพราะฉะนั้นเวลาคุณทำเว็บไซต์คุณซื้อ host เนี่ยต้องขอเขาด้วยว่าอยากจะได้ เอส เอส แอล ด้วยต้องเพิ่มเงินเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะจ่ายเป็นรายปีหรือฟรีบางทับางที่เขาให้ฟรี ต้องมีเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ เป็นปัจจัยที่สำคัญ Google Ads ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ คือเขาไม่ได้ require แต่ผมคิดว่าสำคัญ หรือแม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยในโน้ตบุ๊กเราติดตั้งแอนตี้ไวรัสไว้เนี่ยและแอนตี้ไวรัสบางตัวเนี่ยเวลาคุณเข้าเว็บไซต์ที่ไม่มี เอส เอส แอล เขาไม่ให้เข้านะครับ งั้นบางทีเราก็ไม่รู้ว่าลูกค้าเราเข้าเว็บไซต์เราไม่ได้ นึกภาพออกไหมครับ เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Technical SEO แต่ผมมาผูกด้วยว่าถ้าคุณจะทำเว็บไซต์อยากต้องคุยเรื่องนี้ด้วย เพื่อจะวางแผนในอนาคตเผื่อคุณจะทำ SEO มันจะได้ทำได้สะดวกมากขึ้นไม่ไม่ใช่ต้องรื้อเว็บไซต์ หรือต้องไปซื้อใหม่ ผมคิดว่ามันก็เสียเวลาเสียเงินด้วยนะครับ นั่นเป็นทั้งหมดที่ผมอยากเล่าในวันนี้ยาวหน่อยนะครับ ยี่สิบ นาทีละ สุดท้ายผมก็จะลองโชว์เครื่องมือเบื้องต้นเป็น basic มากเลยนะครับ เครื่องมือที่จะช่วยทำ SEO เรื่อง keyword ผมเอาแบบฟรีๆมาก่อนนะ ก็ใช้ Keyword Planner ตะกี้เนี่ยในบัญชี Google Ads คุณสามารถใช้ได้ฟรี Google Trends ก็ได้ คุณใช้ Google Trends เบื้องต้นก็พอเห็น keyword พอเห็นเทรนด์พอเห็น volume แต่ถ้าอยากจะได้อะไรที่มันตรงกับ SEO เลยอาจจะเป็น Uber Suggest อาจจะโอ้มีหลายค่าย ถ้าพูดอย่างนี้คุณไปหาในเว็บไซต์ได้เลยนะครับ มีหลายค่าย เรื่องปรับปรุงเว็บไซต์เอาของฟรีก่อน เช็คว่าเว็บไซต์เราโหลดเร็วโหลดช้า จะต้องแก้ไขยังไง มันมี Page Insight Page Speed Insight เนี่ยถ้าคุณเปิด Page Speed Insight หน้าตาเป็นอย่างนี้ คุณใส่ ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์คุณเข้าไป เขาจะเช็คออกมาเลยว่าเว็บไซต์คุณมีสุขมีความเร็วช้า มีความเร็วเป็นประมาณไหน และควรแก้ไขอะไร Google Analytics เป็นตัวคล้ายๆมิเตอร์วัด traffic ที่เข้าเว็บไซต์คุณติดตั้งฟรี ติดตั้งหลังบ้านคุณสามารถรู้เลยเลยว่ามีคนเข้าแต่ละวันกี่คน เป็นเพศหญิงเพศชายมีความสนใจอะไรเขาพอจะเห็นภาพข้อมูลอะไรบางอย่างได้ Search Console ไอ้ตัวนี้ผมแนะนำให้ใช้สำหรับ webmaster คนที่ดูแลเว็บไซต์ เพื่อจะดูว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันติดใน Index ใน Google ตัวไหนบ้าง มี Search คำที่เขาค้นหาคำไหน ที่เขาชอบค้นหาหน้าไหนในเว็บไซต์ที่ติดใน Google แบบโอ้โห traffic ดีๆเลย เราจะเรียนรู้จากพวกนี้นะครับ ส่วนการทำภาพวิดีโอ อันนี้คุณน่าจะรู้อยู่แล้ว ใช้ Canva ฟรีก็ได้ เสียเงินก็ได้ฟีเจอร์เพิ่มขึ้น ใช้ CapCut ก็ง่ายดี มีทั้งฟรีและเสียเงิน ส่วนเขียนบทความผมแนะนำสองตัว Gemini กับ ChatGPT ใช้ดีในการเขียนบทความทำ SEO นะครับ แต่ต้องระวังไว้ว่าคุณอย่าเอาบทความแล้วก็มา Copy เสร็จ Copy Paste ลงลงบทความของคุณจริง ๆ อย่างนี้ไม่ work เลยนะครับ บางคนเขาโดน Google drop เพจพวกนั้นไม่เลยนะครับในผมก็ใช้ตัวนี้แต่เราต้องมาแปลงทำยังไงให้เป็นเป็นภาษามนุษย์มากขึ้น ใส่รูปเพิ่มใส่วิดีโอเพิ่มเข้าไปมีปรับเนื้อหา แต่อย่างน้อยให้เขาเริ่มต้นก่อนเราจะไม่ต้องเสียแรงพิมพ์มาก ผมก็ใช้ Gemini ใช้ ChatGPT ทำครับ แต่ต้องมีเทคนิคเรียนรู้วิธีการทำเสร็จแล้วถ้าคุณจะโปรโมทดึง traffic กระตุ้นให้ให้คนเข้าเว็บไซต์ก็อาจจะลองยิง ad ใน Google ลองยิง ad ใน Facebook ด้วย ผมก็เอามาวางไว้เป็น Google Ads กับ Facebook Ads ส่วน Plug-in เครื่องมือมีหลายตัวมันขึ้นอยู่กับคุณใช้เว็บไซต์อะไร ถ้าให้ผมแนะนำที่ยังเริ่มทำผมว่า WordPress ก็เป็นตัวที่ทำได้ไม่ยากแล้วก็ทำ SEO ได้ง่ายเพราะมีหลาย Plug-in Plug-in ก็คือเครื่องมือมาเสียบเข้าไปในในเว็บไซต์ของเราบางตัวก็ฟรีบางบางตัวก็เสียเงิน แต่จะมีคนผลิตเครื่องมืออย่างเงี้ยเยอะแยะเลยสำหรับ SEO มีเยอะแยะเลย มีตัวหนึ่งที่เขานิยมใช้กันก็คือ Yoast SEO ตัวนี้ฮะเนี่ยฮะ Y O A S T เนี่ยก็ plug-in เข้าไปใช้แบบฟรีก่อนก็ได้ ไม่ต้องใช้แบบเสียเงินอ่ะผมทำให้ดูพอเป็น Yoast เนี่ยสมมุติว่าผมนี่เป็นเป็นผมเขียนบทความสมมติผมเขียนบทความนี้อยู่ ไอ้เจ้าคุณ Yoast ตัวเนี้ยเขาก็จะบอกผมได้ว่าที่ผมเขียนไปอ๋อขอโทษทีที่ผมเขียนไปมันเป็นยังไงมันติดมันควรจะแก้ไขยังไงเขาแนะนำให้เลยเลยงั้นผมไม่ถึงก็ต้องรู้อัลกอริทึมของ Google มากนะดูว่าคุณ plug in Yoast บอกอะไร ผมทำตามนั้นก็โอเคแล้ว สมมุติถ้ามันไม่ดีมันจะเป็นสีแดง Yoast อยู่ตรงนี้ นี่คือบทความผมเห็นไหมครับ นี่คือบทความผม จริงๆมันเป็นสีเขียวเห็นไหมครับ ในสีเขียวเขาจะบอกมาว่าอะไรเขียวอะไรแดง ผมก็มาไล่ดูว่าอะไรยังไม่ดี ผมก็มาปรับใช้เห็นไหมครับ อาจจะมีบางอันผมไม่ได้ทำบางอันผมทำให้เป็นเขียว แค่ทำตามนี้แล้วมันก็ติดมันก็ทำให้ SEO ง่ายขึ้นเห็นไหมครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่ด้วยว่าเว็บไซต์คุณใช้อะไร เผอิญผมใช้ WordPress มันก็ง่ายดี ผมก็มี plug in อย่างอย่างน้อยทำให้คุณเห็นภาพก่อน ถ้าคุณไม่ได้ใช้ WordPress คุณก็ต้องคุยกับคนทำเว็บไซต์มันมีอะไรแบบนี้ไหม อย่างผมเนี่ยถ้าทำให้เว็บไซต์เร็วขึ้น ผมก็ใช้อีก plug in หนึ่งเป็น ดับเบิลยู พี Rocket ตัวนี้ก็ดี ใส่ปุ๊บเร็วปั๊บเลยครับนะครับแต่อย่างน้อยสุดท้ายเผอิญว่าเว็บจะครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็อยากให้คุณเห็นภาพใหญ่ว่าการทำ SEO เบื้องต้นเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็แนะนำเครื่องมือด้วย ผมอาจจะคุยเร็วไปหน่อยนะครับ เพราะผมกลัววิดีโอมันจะยาวเกินไป ถ้าคุณมีความสนใจทำ SEO อยู่แล้ว และติดปัญหาอะไรหรืออยากได้ข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์มาถามแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆตอบนะครับ ผมก็เลยเอาตัวภาพใหญ่มาให้คุณเห็นก่อน เพื่อให้คุณเข้าใจการทำ SEO มากขึ้นครับ ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ออกมาทุกอาทิตย์ครับ ถ้าคุณสนใจกดติดตามได้เลยครับ